ก่อนอื่นผมขออนุญาต ขอบคุณ ท่านพลเอกพิสิทธิ์สิทธิสารนะครับท่านประธานอนุกรรมาธิการที่ได้ กรุณาสรุปรายละเอียดต่างๆเป็นข้อเสนอแนะนะครับอย่างที่ผมได้กราบเรียนแล้วครับว่า เราจะรับข้อเสนอแนะทั้งหมดแล้วก็จะไปปรับในรายงานประจำปี 2565 นะครับซึ่งขณะนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการเตรียมข้อมูลนะครับ ขณะนี้เรามีข้อมูลเราสรุปผลการปฏิบัติงานในปี 2514 เสร็จสิ้นหมดแล้วครับอยู่ระหว่างการนำสรุปข้อมูลจะนำข้อเสนอแนะครับข้อแนะนำที่ทางอนุกรรมาธิการได้ มอบให้เนี่ยได้ไปดำเนินการในปี 65 นะครับ แล้วก็อย่างที่ได้กราบเรียนสัญญาไว้นะครับเรามุ่งมั่นว่าจะต้องทำให้เสร็จในไตรมาสที่2นะครับและต่อไปก็จะเป็นแนวปฏิบัติของเรานะครับเพื่อให้เสร็จสิ้นได้ ก่อนที่ผมจะรายงานเรื่องอื่นๆต่อไปผมจะขออนุญาตให้ ท่านเลขาธิการได้นำเรียนข้อมูลเกี่ยวกับคดีที่ท่านพลเอกสมเจตบุญถนอมได้กรุณาพูดถึงนะครับซึ่งกระผมได้ ก็ต้องขออภัยแล้วก็ ยอมรับในเรื่องความอาจจะล่าช้านะครับแต่เดี๋ยวขออนุญาตให้ท่านเลขาธิการได้รายงานความคืบหน้าเกี่ยวกับการดำเนินการส่วนเดี๋ยวผมอาจจะพูดนำรายงานชี้แจงพาดพิงไปถึงกลไกการทำงานที่ท่านสมาชิกวุฒิสภาได้ให้คำแนะนำหรือให้ตั้งคำถามที่เกี่ยวข้องกับการบริหารคดีหรือเรื่องการดำเนินการต่างๆครับขออนุญาตให้ท่านเลขาธิการได้นำเรียนเกี่ยวกับเรื่องคดีที่ท่านพลเอกสมเจตได้กรุณาถามถึงครับ